เดี๋ยวผมถอดกางเกงนี่เหมือนเพื่อนพระเอก ที่นี่ NottingHill ครับจตุจักรลอนดอน คอหนังทั้งหลายถ้ามาลอนดอนก็ต้องแวะมา NottingHill location หลักของภาพยนตร์รักบานฉ่ำที่ NottingHill ของ Hugh Grant แล้วก็ Julia Roberts เรื่องราวของหนุ่มเจ้าของร้านขายหนังสือกับดาราสาวชื่อดัง ซึ่งที่นี่นะก็จะมี3 location หลักทั้งตลาดนัด ร้านหนังสือ NottingHill แล้วก็แน่นอนที่สุดประตูสีน้ำเงิน ด้านหลังผมนี่คือร้านหนังสือ NottingHill Bookshop ครับ หรือว่าที่เมื่อก่อนเรียกกันว่า The Travel Bookshop เป็น location ในหนังแล้วก็ใช่ครับ มีอยู่จริงด้านหลังเนี่ยแล้วก็เป็นที่ที่คนมา NottingHill ต้องมาแวะถ่ายรูปกัน โดยร้านนี้นะครับเปิดมาตั้งแต่ปี 1979 Surreal but nice เหมือนฝันแต่สวย เข้าไปข้างในมาแล้วก็ร้านหนังสือครับไม่มีอะไรมาก หน้าตาก็ไม่ได้เหมือนในหนังแล้วด้วย แล้วก็ดูน่าจะเป็นร้านที่ขายหนังสือไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะคนส่วนใหญ่มาถ่ายรูป แต่ว่าที่แน่ๆหลายคนถ้าชอบหนัง NottingHill น่าจะอยากได้สิ่งนี้ คือโปสการ์ดประโยคของจูเลียโรเบิร์ตตอนมาอ้อนผู้ชาย ซึ่งเป็นซีนโรแมนติกที่ไม่เหมือนหนังรักเรื่องไหน เพราะนานๆทีเราจะได้เห็นตัวเอกหญิงไปอ้อนผู้ชายบ้าง แต่ไม่มีรูปขายนะครับเพราะติดลิขสิทธิ์หนัง <laughs> แล้วก็พูดถึงเหมือนฝันแต่สวยนะครับ แน่นอนฉากที่น่าจดจำสุดของ NottingHill ไม่ใช่ร้านหนังสือ NottingHill แต่เป็นบ้านของตัวละคร Hugh Grant ซึ่งมีประตูสีน้ำเงิน และด้านหลังนี้ก็คือ location จริง ซึ่งน่าตลกมากว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จัก location นี้ คนส่วนใหญ่ไปโผล่ที่ NottingHill Bookshop หมดเลย ตอนแรกเรามานี่ไม่มีคนเลย แต่พอเราถ่ายปุ๊บอะคนรอบๆเริ่มรู้แล้วว่าอีนี่ของแท้ แต่ถ้าหันไปทางนู้นรอบๆเลยคนเดินผ่านปกติเลย เดี๋ยวผมถอดกางเกงนี่เหมือนเพื่อนพระเอก แล้วก็ไหนๆมายืนอยู่ NottingHill แล้วก็ไม่มีอะไรเหมาะสมไปกว่าการหยิบหูฟัง Marshall ขึ้นมาฟังเพลง Ain't No Sunshine
Ain't no sunshine when she's gone.
ตอนแรกไม่มีคนถ่ายเลยพอเราไปเริ่มถ่ายแค่นั้นแหละ ตอนนี้แตกเรียบร้อย โอ้บึ้มเลย ขอโทษ สงสารเจ้าของบ้านชิบหายเลย ตอนแรกคนเขาลืมกันไปหมดแล้วอะตอนนี้แบบ
อ้าวใครไปปลุกมันวะ
<laughs>